สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุริมนาถจีนารักษ์ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับชุมนุมของพวกเราชาวพระแก้วนะคะ ว่ามีดีอย่างไรบ้าง มีอะไรบ้าง แล้วทำไมถึงอยากเข้าชุมนุมนี้ ไปกันเลยค่ะ น้องๆทำไมถึงเลือกเข้าชุมนุมภาษาอังกฤษคะ
เพราะว่าหนูอยากจะฝึก skill การพูดภาษาอังกฤษการอ่านการฟังแล้วก็การเขียนค่ะ Because like I want to listen, I want to practice English listen and uh, reading English uh, because like I want to complete English impromptu speech.
สวัสดีค่ะ ชมรมวิทยาศาสตร์ค่ะ ชมรมวิทยาศาสตร์ได้จัดกิจกรรมเพื่อฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปพร้อมกับการลงมือทำการทดลองค่ะ
ทำไมน้องถึงเลือกชุมนุมสังคมศึกษาคะ
อยากศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือไอ้วัฒนธรรมต่างๆค่ะ
แล้วชุมนุมห้องสมุดเนี่ยมีดีอย่างไรบ้างคะ
สามารถหาความรู้ด้วยตัวเองครับ และถ้าไม่เข้าใจอะไรให้สามารถปรึกษาครูอยู่ที่ห้องสมุดได้ครับ
พละเนี่ยมีดีอะไรบ้างคะ
มีแบบหลายอย่างเลยค่ะ ได้ออกกำลังกายแล้วก็สร้างความสามัคคีกันค่ะ
แล้วชุมนุมการงานอาชีพเนี่ยมีดีอะไรบ้างคะ
มีดีได้การฝึกทำงานช่างครับ ได้การวัดตัดต่อครับ
แล้วได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเล่นรูบิก หมากรุก แล้วก็แอร์แมทประมาณนี้ค่ะ
คอมพิวเตอร์นี่มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ได้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ได้เขียนโปรแกรม ไอ โอ ที และทำหนังสั้นค่ะ
ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ฝึกวาดรูประบายสีทำเปเปอร์มาเช่ทีละคนค่ะ
ค่ะหลังจากที่ฟังเพื่อนๆน้องๆพูดกันไปแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงอยากเข้าชุมนุมนี้มีดีอะไรบ้าง เราก็จะเห็นได้ว่ายังมีชุมนุมอื่นๆอีกมากมายที่พร้อมให้ความรู้ ความสามารถและประสบการณ์แก่นักเรียนค่ะ